สวัสดีค่ะ เขียวไหนนี่บ่เขียวนั่นหรือเขียวนี่มีสองเขียว
พอลุงเนี้ยหาใส่ว่า
ต้อนรับก็ส่ง ก็สู่ส่งคู่ไฟค่ะพี่น้อง ลานี่ลานี่ลาจ้าสวัสดีจ้าอุ้งหญิงสวัสดีจ้าอุ้งหญิงเพชรบันเพ็งสวัสดีค่ะ ออบเอาความฝัน แต่ฝันนี่เรียนละเสียงมาหอด นั่นสิเป็นอีหลีเนาะเฮ็ดเล่นดีไร
หน้าเขียวโว้ย เมียนอยู่
หน้านะบอ
พี่ก็ว่าลาครับเนาะจ้า วันนี้มาในชุดสีม่วงอำลำ
เอาแม่หน่อยล่ะ
แม่หน่อยย่างไปเยี่ยวเมื่อกี้ลูก เอาคือมันนี่คือหนาหลักแต่ตุ่มหูกับสีม่วงเออ
ไม่มาสอนเขาเลยอ่ะ
อุ้ยเฮามาช้าเฮาทักทานอยู่ดิ แม่
เครียดนะเนี่ย
โอ้เครียดอีกแล้วเหรอหาแนว
เครียดเป็นฟืนเป็นไฟเลย
โอ้ยหาแนวมาง้ออีกแล้วยากหาแนวมาง้ออีกแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นซิมไปหาแต่เว้น วันนี้กลับบ้านไปหาผู้เฒ่าไง มันลำใกล้หนองเรือไง อุ้ยชุดนี้สวยอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้น้ำเขาอีกแล้วคอย อยากได้น้ำเขาอีกแล้วหนู อยากได้ชุดนี้ แม่อะไรอยากได้ชุดนี้ แม่อะไรอยากได้ชุดนี้มันสีม่วงละมาก สีเหมือนแบบพี่พวนเลย แบบพี่พวนมันสีอย่างสีดำสีน้ำ
สีแดง
นั่น
นี่แม่คือหนามึงตอนนี้แม่มึงหันหน้าไปหาตัวเองดู เออเดี๋ยวละนั่นละที่บอกพี่ควร
พี่บอก อุ้ย ยังมันแจเดี๋ยวแม่
นั่นมันแจมันก็เป็นสีแดงแป๊ดเลย
อ๋อแดงไปแล้วก็ยังสีปากเจ้าตอนนี้ เอ๊ะ
โอ้ยสีสวม
สีชมพู เอากล่องขึ้นมาโฟกัสนะ เขาเครียดให้ผมอีกแล้วครับทุกคนช่วยผมด้วยครับมื้อนี้ผมมาไม่ทันครับ ผมคาแต่ไปหาผู้เฒ่า
แม่แก้มเสียนแข็งเท่
ไม่แก้มก็เท่เลยมาให้คอยซื้อให้บ่
เป็นนะจิกเดียว
บายบายไปลูกไปจวด
ไปไปเฮงเฮงปังปัง
เฮงเฮงปังปัง ดังดังรวยรวย
ความสุด ไม่มีละ
คันปล่อยให้กอดนี่ถึงรังแกโหลดตัว
ที่นี่เสียเปรียบตลอดเลย
อุ้ยชุดนี้สวยมากทุกคน
คือขาดสุด
สวยเนาะแม่เนาะ
แต่งหน้ากับชุด
แล้วสีปากสีบล็อกตากับเขากันดีไหม เอาวันนี้พี่ลำเพลินก็มา มันได้สูตรใหม่อีกแล้วหัวหน้าน้อยคอย อุ้ย
ชุดพี่ลำเพลินไหม
ชุดพี่เพลินน่ารักจังเลยวันเนี้ย นี่วายอโอ้ย เอ็นดู <laughs> วายอ ใน สุดไหมอีหลี มาเป็นใกล้ตี โอ้ยวายอโอ้ โอ้โหโอ้โห <laughs> ที่เฮ็ดเป็น <laughs> เฮ้ย เอ้ย เบิดขึ้น นี่ศิลปินที่ค่าตัวสูงที่สุดในวง เบิดขึ้นสองเพลง สุดแม่ค่ะมาคือกันมาคือไก่หน่อยดิ <laughs>
แล้วยางมันจะสั้นจะสั้น
อีหลีค่ะ
ยางดุกดิกดุกดิก
ย่างเฮ็ดบุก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  เฮ้ยท่าไหวย่อบางนึงนี่ <laughs> โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ
ฟังหน่อย
มันฟังหนาปะ
แล้วพอทำงี้ลูก
โอ้ย เอาหัวหน้าคอยเฮ็ดเป็นบ่เอา
ว่ามันมาเป็นหัวใจ
ว่ามันบ่แม่นแบบนั้น
ว่ามันเป็นหัว
ว่ามันบ่เถือก โอ้ยหัวหน้าคอยเฮ็ดบ่เป็น หัวหน้าคอยเฮ็ดหัวใจบ่เป็น <laughs> แม่
ยี่บ่อยยังฟุ้งฟิ้ง
รูปหัวใจเถาพอแล้วก็อย่าจังซั่น <laughs> ไปค่ะ แม่สาวไก่น้อย นี่แหละศิลปินที่ค่าตัวสูงที่สุดในวงอ่ะ เกินไปเพราะได้ นี่อ้อ เอาด้านบนลงใจ
ให้แม่ดูให้แม่ดู
ไม่เป็น ใช่ค่ะ เก่งมาก
หัวใจสวย
โอ้ยหัวใจลูกข่อยมาเรียบคือ
จะทำหัวใจแบบ ไม่ได้จะทำหัวใจแบบนี้ไง
นี่อาจารย์
แบบนั้น
เอาแบบนี้เขาทำเป็น
แต่แบบนี้เนี่ยเขาทำเป็นเนี่ย ทำแบบนี้
โอ้ยสุดแม่
เต้นเต้นสีนางเอกให้ดูหน่อย
อันไหนฟ้อนสิคะฟ้อนสิคะเนี่ย นี่เอาหมุนด้วยค่ะหมุนด้วยหมุนด้วย กล้าหมุนมาเนาะลูกข่อย โอ้เนี่ย พวนน่ะนิ้วจะได้มาหน่อยมาติดแต่นิ้ว ไหม นิ้วนิดเดียว โอ้โห ชุดแม่ไปตาสั่งเนาะ ชุดแม่ไปตาสั่งไปตาสั่ง เนี่ย เอ้ยเนาะ
ใส่ได้พอดีเลยเนาะ
ลองเท่ากับพ่อลองเท่า
ใส่ได้พอดีเลยแหม
พอดีอีหลีค่ะ แล้วน้องก็ใส่ได้อีกนานเลยค่ะชุดเนี้ย
อุ้ย ตัดให้ลำแพนด้วยอ่ะแบบ
เอาไหมแบบนี้เขาจะพูดอยู่เขาจะให้เราแทน
เอา แต่ว่าลำแพนต้องเล็กกว่านี้
ใช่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  ทำไมสวยจังเลยวันนี้
เนาะ
น่ะเนี่ยคนชม
สวยเป็นพิเศษเลย แล้วพรุ่งนี้ค่อยสั่งเลย
เขินเขิน
เอาแบบนี้นะแบบคู่นะ
เอาแบบลำเพลิน
แล้วก็ใส่คู่กันเนาะค่ะคือสิเป็นตะแพง เพื่อนน่ะ
แต่ว่าเอาสั้นกว่านี้ไง เอาฟ้อนเลยค่ะ
เนี่ยพนมมือไหว คือเขิน เป็นตาสั่งเนาะค่ะ ไปเฮาไปให้ผู้เอ่ยต่อค่ะ ตอนนี้นะจะสแตนบายทั้งให้โดลิกเรียบร้อยค่ะ อุ้ยยูทูบเบอร์ เอ้ย วันนี้อุ๋งอิงใส่พรุ่งนี้ฝ้าย นิลุบลใส่จบ ชุดนี้
ไม่จริงๆใส่ได้ใส่ได้ครูฝ้ายใส่ได้หมดเลย แต่ว่ารองเท้าใส่ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่
เป็นยังแม่คือใส่บ่ได้ลูก
แม่อ้วน
เอา
แม่ลดลงแล้วแม่ต้องลดหุ่นแม่ลง ไม่จริงๆพี่ฝ้ายใส่ได้หมดเลย
ช่วยเรากู
แต่ว่าคือรองเท้ามันคนละเบอร์เฉยๆ
ช่วยเรากู ว่าน่ะเปิดป้องให้มันใหญ่เจ้าของเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยืนเฉยๆไม่ต้องอันนี้ ไม่เป็นไรหนูยืนร้องไปเลย
แล้วจะขึ้น
ไม่งั้นก็บอกพี่ปอว่าไม่ต้องเอาขึ้นสูงเอาเสมอเลย บอกพี่ปอว่าไม่ต้อง เอาขึ้น แมนอยู่ แมนอยู่เสียสม ว่าแม่นยังดอกขั้นเอาขึ้นสูงหลายกะยานตกคือว่า แมนยานน้องตก เพราะเราแดนเซอร์มันเต้นแห้งไงเพลงอุ๋งอิงอะแดนเซอร์มันเต้นแห้ง แต่ยืนผู้เดียวก็ส่งตัวไปอยู่อีหลี ให้โดลีเข้ามันโยกเวลามันสูงอ่ะมันโยก แล้วมันเสียสมาธิด้วย มันต้องให้ข่อยยืนไหมเพราะว่าข่อยผู้น้อยที่สุดเราข่อยใส่มาตรฐานที่สุดในวง
อะไรนะเอาใหม่สิเอาใหม่เอาใหม่
เอา
ยังก่อนนะ
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ชัด
เอาใหม่เบิ้ง
แค่บอกว่าต้องเป็นฝ้ายนิลุบลเท่านั้นที่ยืนบนไฮดรอลิกคนเดียวได้เพราะว่าใช้มาตรฐานสุด
โอ้ย
ตัวเล็กสุด
โอ้ย
มุงอิงใหญ่เกินเอา มีสถานให้ข่อยก็นั่นแน่ เดี๋ยว ไอ้นั่งอันนี้ยืนเห็นนะเซเวียอยู่
มันด้วยความที่กลืนบ่เข้าคายบ่ออกมันเป็นความรู้สึกแบบ
เออ <laughs> มันว่าส่วนแต่
คือคู่กับคือคู่แบบความหนาเชื่อถือเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่า เรื่องนี้มันเกิดมาของใครบอกอีหลีสิ
หนูก็มีความฝัน
ครูฝ้ายคนเดียวเท่านั้นที่จะ
อยากจับ
แล้วมันเป๊ะที่สุดก็ครูฝ้าย
หมอลำคณะนี้
ตัวเล็กสุด
บ่ แล้วเขาก็บ่เลือนกว่าจะคนเลยเด้ เขาก็ใหญ่หัวข่อยบ่ทุกคน
แล้วคือคนอื่นตัวเท่ากันหมดยกเว้นฝ้ายนะ
ถามหนูว่าอีหลาร้องลำเป็น
ก็บ่เอิ้นจมมาสั้นแหมบัดฉันขึ้นมันบ่สั้นเด้อล่ะ
มันคงดี
มันอยู่นิ่งกิ๊บ บ่กล้ารอแหลฉันเลยวิให้เดี๋ยวนี้
ของครอบครัว
อับสลามาแล้ว
หัวหน้าวง
กล้องโปร่งแสง
หนูวันแม่
อ๋อ
มีไข่มุกอยู่ตาเด้อ
เอาตาไม่ยันนี่มาเหมา
แต่ละมีไข่มุกเด้อ
ตาเขียวคือสีกอเอิกเลยว่ะ
ไม่ว่าจะตาเขียวโตกับเขียว
คุ้มตีมแม่
โอ้คุ้ม
ชุดสีฟ้า ตาสีฟ้า ชุดสีเขียว
โอ้ชมพู่ฉันน่ะหน้าชมพู่เหรอแม่
ชุดสีนี่มากหลายชุดสีม่วง
พี่หลี
สีม่วงเนาะสีบานม่วง
นี่ วันนี้หงอิงใส่
บ้านที่เป็นสีม่วง
ต้องมีเครดิตด้วยนี่สีบานม่วง
ต้องมีมาไล่จากบ้านม่วง
มีมาไล่ช่วงนี้แข็งแรงแห้ง
ทั้งแม่
บ้านทั้งแม่บ้าน
เตรียมตัวแล้วค่ะ วันนี้หงอิงใส่พรุ่งนี้ฝ้ายนิลุบลใส่จบ
ไม่สวัสดี
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก้อนกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะพี่น้องผู้ใดอยากเห็นผู้ไฟใส่ชุดนี้ รอชมค่ะอยู่ใส่ใดบอก พี่หมอนที่ไหน หมอน หมอน หมอนเอียง อะไรพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับผู้ใดที่รอบางคู่ไฟใส่ชุดนี้มือเอื้อนกันรอ ต่อไปค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ คืออย่างนี้ครูฝ้ายน่ะใส่ได้นะ แต่ว่ารองเท้าคนละไซส์เฉยๆ มันก็เลยไม่ได้ใส่ชุดนี้ ต้องไปตัดรองเท้ามาให้เป็นไซส์ครูฝ้ายก่อนเฉย แต่ชุดอะใส่ได้เลยนะ ใส่ได้เลย แต่ว่าติดที่แบบรองเท้านิดเดียว
รองเท้าไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ เท้าไม่มาตรฐาน
ถูก ต้องครูฝ้ายจบ จบ จบตรงนี้ไม่พูดต่อ
ไม่ใช่ชุดใส่ได้ไง
<laughs> เพราะใจไหล แต่จะมีกับเอาพี่น้องพบกันไม่ยิ้มหนาค่ะ